สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้มาพบกับน้องน้อยจ้า ห่างหายไปโดนแล้วเนาะ เกือบอาทิตย์แล้วบ่ได้ลงคลิปค่ะ มื้อนี้น้องน้อยสิพามากินก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงจ้ะ สีร้อนๆสดสีร้อนๆเผ็ดๆกับอากาศร้อนๆเนาะ คือสิแซ่บ มาเด้อจ้า โมเด้อแม่เอาบองปะโอนโฮบโฮบก๋วยเตี๋ยวน้องน้องยอมนะจ้า หิวแล้วค่ะ มากินกันเลยค่ะ เส้นเล็กค่ะ ซั่วสิได้กิน เส้นมัน ซดน้ำก่อน อื้อหือ แซ่บมาก มาเด้อจ้า หากับข้าวมากินนำน้องน้อย มื้อนี้น้องน้อยได้ก๋วยเตี๋ยวมา เส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนาะ มาเด้อ โมโมเด้อจ้า 6,000คะเนียจ้า มากินนำกันเด้อ มากินซุมกันเด้อ ห่างหายไปโดนบ่ได้ลงคลิปโดน คิดฮอดคือเก่าล่ะค่ะ คิดฮอด FC ซุคนเด้อ แวะทักทายแหน่ คิดฮอด FC ซุคนเด้อค่ะ โอ้ย หลายอยู่เดะนี่ แล้วแลงเลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ หนูปิดประตูให้แม่หน่อยสิลูก หนูปิดประตูกระจกให้แม่หน่อย หนึ่ง ปิดประตูกระจกให้แม่หน่อย ปิดประตูกระจกให้แม่หน่อย ใช่ แซ่บมาก เส้นเล็กนิ่มๆ โอ๊ย ฟองเขา เส้นเล็กนิ่มๆ มาเด้อ กินซุมกันเด้อค่ะ ก็ขออภัยนำเด้อค่ะ รถแล่นเนาะ เส้นมันติดกัน คน เบิ่งสิว ว่าสิกินอันเส้นหมี่แซ่บๆ เส้นหมี่เบิดจ่อย แซ่บอีหลี ซื้อก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆค่ะ เขามาขาย เจ้าเก่า ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่า เกือบสำลัก เผ็ดอยู่เด้อค่ะนี่ มื้อนี้น้องน้อยมากินก็พอหอมปากหอมคอนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จั่งสิบ่พลาดคลิปหน้าเด้อค่ะ น้องน้อยไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ